สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ อยู่กับไร้สังกัดดังซึ้งเป็นยังเมื่อกี้ เป็นไร แบตบ่ติด โอ้ นี่ฮะ รถเสี่ยหมูสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดที่แรกนะฮะ เพิ่งเข้ามานะ ไปเทแล้วก็น่าจะมันดับนะครับ สตาร์ทไม่ติด ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับทีมงาน เสี่ยหมูนะครับ วันนี้ วันที่ 3 มกราคมนะครับ โรงงานวันแรกครับเสี่ยหมู เดี๋ยว ขุดใกล้ๆกันกับหัวหน้าจรดนะครับ หัวหน้าจรดมาสูบน้ำกับบ่อไซส์10ตรงนี้นะครับ แบต คันเสี่ยหมู คันนี้ก็ ซื้อมาอู่เดียวกันนะครับ กับเจ้าเหลืองเจ้าแดง แดงจึงคืนของ ไร้สังกัดนะครับ คันที่เจ้าอาร์มขับนะครับ ซื้อมาอู่เดียวกันนะฮะ แล้วก็ซื้อมา น่าจะเกินกันไม่ถึง ครึ่งเดือนนะครับ ไม่ถึงครึ่งเดือน คันนี้นะอู่เดียวกันเลยนะครับ เสี่ยหมูใส่ รองทางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ มาดูครับคันนี้จะขึ้นตรงนี้ไหวหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ รู้สึกว่า เจ้า คันอ้วนเจ้าอ้วนนะ ขึ้นไม่ไหวนะตรงนี้เมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่มันจ้อเกินนะ แต่คันนี้เขาแรงอยู่แล้วครับ200 กว่านะคันนี้ครับ ขึ้นสบายๆครับ โอ้นี่ครับบางฝุ่นทองช้างนี่มัน ดินมันเยอะนะครับ ฮัลโหล นี่สาย10เนี่ยเสี่ยหมูก็อยู่ตรงสาย10เนี่ยตรงข้ามกันเลย ใช่ใช่เสี่ยหมูก็อยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆตรงข้ามกันนี่แหละ เนี่ยก็อยู่กับเสี่ยหมูนี่แหละนี่ ไม่จอด ดินข้างล่างของ เอาไปจอดอ้วน ฮะ พี่จอด
ให้เขาเรียนสองขั้นก่อน
นี่ยัง ตรงนี้ก็เสี่ยหมูจะดึง รถให้ลงล่างนะครับนี่ ดูครับ การวางแผนของเสี่ยหมู ต้องดึงรถให้ลงข้างล่างแล้วก็เอาแมคโครขึ้นไปข้างบนนี้แล้วก็ตัก ง่ายๆนะครับ ตักง่ายๆพอทำทาง slope แล้วเสี่ยหมู ตรงนั้นน่ะ อันนี้ก็เป็นหัวคิดที่ ที่แรกว่าจะไต่ข้างบนนะแต่ว่าดินมันเบะออกนะครับเสี่ยหมูว่างั้นดินมันเบะออกก็เลย ดึงลงล่างเลย สมองนะครับคนขับแมคโครนะฮะ คนขับแมคโคร ดีแต่ว่าดินชั้นล่างมันเป็นดิน มันเป็นดินเหนียวดินแห้ง ดินแข็งนะครับ ทำไมงั้นงานเข้าเหมือนกันนะเสี่ยหมู อ้าวเอ๊ เนี่ยครับเป็นดินเหนียวดินดานนะฮะเป็นดินดานแต่เดี๋ยวน้ำมันอยู่สูงนะเสี่ยหมูเดี๋ยวน้ำมัน ทะลักเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวมาฟังราคานะครับมาฟังราคาของ ปากบอนะครับ ฟังราคาปากบอ เที่ยวจักบานในงานปากบอ ครับเที่ยวเท่าไหร่
งานปากบ่อตัวนี้เอาน้ำเขา180ครับพร้อมกัน
180 180พร้อมนันนะพี่น้องโอ้สบายสบายครับ ก็ หกล้อก็น่าจะอยู่ไม่เกิน60 บาท50 บาทเนาะประมาณนี้นะครับ แมคโครก็กินไปครับพี่น้อง ที่เหลือรถไถเจ้าของเขาเองวะ
บัวครับรถไถมาทำกัน
อ๋อแล้วก็แบ่งรถไถด้วยนะครับ แต่ว่า เบาๆครับพี่น้องสบายๆครับงานตรงนี้เติมน้ำมันไม่หมด1,500ครับ จัดไปครับเกือบ200เที่ยวต่อวันนะฮะเสี่ยหมูกินกล่อมเลยครับ เราจะดึงรถลงล่างเลยนะ เนี่ย ดึงลงไปวิ่งข้างล่างสบายเลยครับทีนี้เสียหมู ตักขึ้น สบายสบาย โอ้เสียหมูอะไรนี่ ว้า ดินมันดันไม่ได้นะ ดินเวียดันมาเลย พี่ก็จีจิ๋วไปเอง
เขาว่าให้แลน
แถวไหม
แล้ว แต่มีปัญญา
อ๋อโอ้ สบายเลย เดี๋ยวน้ำมันก็ซับลงเอง
ว่าตอนนี้เยอะ เบอร์บานมอดโซ่
เขาเยอะทั้งหมดเลยนี่ โอ้เป็นบ่อใหญ่เลยตรงนี้ครับดินเยอะครับดินเยอะ
เขาบอกให้วิ่ง
ราคา
พวกทุเรศทั้งหลาย
<laughs> ทำไมว่างั้นล่ะ มันรถก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย
ไม่รู้ครับ
วิ่งใกล้ๆเอง
ไม่วิ่งกับพรุ่งนี้ก็วิ่งก็ได้
โอ
พีซี
้ เอางานเข้าแล้วฮะ เสี่ยหมูทีมงาน อะไรอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> ก็ไม่ให้วิ่ง
เล่นในใกล้เขาได้
เนี่ยมันไม่ได้ไปอันนี้เลย
กันไกลๆ
อู้อ่ะ
แค่นี้ออกถนนใหญ่แค่นี้
เออ
ตาย
เอางานเข้าแล้วเสี่ยหมูวันนี้ลงงานวันที่3วันแรก
เรื่องปีใหม่จริงๆเหรอ
เจอผลกระทบแล้วครับ เขาไม่ให้วิ่งนะครับทีมงาน ทั้งหลายแหล่นะครับ
ทีมงานทั้งหลายเลย
ครับ ทีมงานทั้งหลายแหล่เขาไม่ให้วิ่งโอ้ตาย ไอเรา
กำลังท่องเลย
เออ
นี่ถึงจับทีเดียวปุ่นออกยังครับเนี่ย
โอ้ มัน นี่แหละ ไอตัวดึงฝุ่นอย่างดีเลยเลยนี่
รูดแล้ว
ดูดเลยแหละเพราะว่ามันไม่ไปไหนไงมันปิวมันก็ลอยอยู่ตรงนั้นเลยไง ท่อนล่างกับท่อนหน้านี่ เอา กันชนมันคือเปิงเปิงไงนะ มันไปเกาะขี้ดินมาบ่
เราจัดมาแล้ว
โอ้
งัดมาแล้วรอบนึงแล้ว
งัดมาแล้วรอบหนึ่งครับ
เขาล่องมากันส้นหนองมันสิแข็งตรงไหนเขาล่องมาแล้ว
รถแรง รถ เย้ของไออาร์ไม่เห็นบอกมันพับครึ่งนะแข็งไม่แข็งไม่รู้เลยเนี่ย
อามตรวจ
ก็วิ่งอยู่หลังบ้านเองอ่ะตัวฮะ
เน็ต อามตรวจ
วิ่งกับไอ้
วิ่งแล้วบ่
วิ่งแต่ร้านวิ่ง2 วันแล้ว
วิ่งอยู่ไหน
วิ่งอยู่สาย8
ได้เปลี่ยนไหน
แต่นู่น
ได้ที่แปด
สายที่8มัน เขาโทรมาบอกให้ไปช่วยเพราะแต่มันเป็นงานในหมู่บ้านเขานะ รอดูทางนี้เขายังไม่ออกงานเราก็ไปช่วยวิ่งเขา
ผมก็ลองตัวหาหน้าอยู่มือ
ผู้ใดบ่ให้เล่น
บ่ได้ดอก
ไม่ได้วิ่งเขาในหมู่บ้าน ฮะ
เรียนจะมีพี่นี่นึงมี
มันรถก็มันก็บ่ได้หลายเลย
นอกบ้านจะไม่ได้เรียนเหยียบพาหมู่บ้านยังไงหน่อยจัง
เขาก็ให้เล่นเขาก็จอดเพราะเพราะว่าให้เล่นตี
เกะกะหรือเปล่าเพราะว่ารถมันหลาย
4 ตี 5
หมู่บ้านจะมีเขาเรียนกันกันนั่นน่ะเนาะ เขาคนเขา
ไปเห็นคัน ใหม่ของเขาบอกคันเขาเนี่ยถอดออกหมดเลย เพราะว่ามาเป่ากรองนี่ จากคันที่บ่มียัง กับคันที่มีน่ะโอ้ ดูไม่จืดเลย
เอาออกเลย้
ขางหน้ากับข้างหลังเนี่ยมันพอออกเพราะว่า
มันหนีฝุ่น ยามเขาปั่นใส่
มันมาปะทะ พอปะทะปุ๊บมันก็ดูดเข้าไปในกรองในเครื่องในหม้อน้ำ
บัดนี้หม้อน้ำเต็ม เต็ม
นี่ฮะ
แห่งคันมัน
เสียหมูก็
เป่ากองมันก็บ่เป็นหยังย้านแต่เอ้อมื้ออื่นก่อน
ทาง ทีมงาน ชาวบ้านครับไม่ให้วิ่งนะครับเพราะว่าเขาว่ารถมันเยอะนะฮะ
แต่เราไม่ได้วิ่งถนน
แต่ก็มัน ไม่ใช่ถนนสายหลักนะครับเป็นถนนในหมู่บ้านนะครับสายรองครับตรงนี้แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ให้วิ่งให้
มองเห็นเฮียนเขาอยู่คันแล่นพาไปนี่ได้แล่นแม่พาไปนี่
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
เนาะหรอ เสือมีน้ำแม่น้ำให้น้ำ
สวัสดีครับ